โดยเปิดผ้าออกมาเพื่อพี่น้องเลย บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนายามแลงตอน 4 โมงเนาะ โอ้ ทางหลานสาวดวงกะแฝดน้อยโตโตตาตาเพิ่น โตต้าสบายดี โตต้า โดย โตโต้ได้ค่ะโต สบายดีก็ลูก อ้าว ถือกันได้ฮะ สบายดีนะ สบายดี
สบายดี
โดย พากันมายังโตต้ามื้อนี้
ลูกมือนะบอก
<laughs> สบายดีป้าลุงนะ สบายดีป้าลุงเป็นบ่ โอ้ บ่จักสบายเนาะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ โอ้ ทางหลานสาวดวงกะพาเพิ่นออกมาดินทุ่งนาเนาะ โดยมื้อนี้กะพากันมางานเนาะพี่น้องเนาะ งานคนข้างบ้านเนี่ยเนาะ โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย FC ฮักแพงเบิดจุสุสุคนเนาะ วันนี้สาวดวงกะพี่แดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีงานพ่อพี่น้องเอ้ย กะมื้อเนาะ งานผูกแขนมื้อนี้กะเป็นมื้ออันนั้นกะเกียมเนาะพี่น้อง โอ้ ทางลูกหลานสาวดวงกะ ตัดภาพมาข้างนี้เนาะพ่อพี่น้อง แต่ผู้พากันเฮ็ดหยังเด้ แซวๆ อยู่เนาะ
เอ้ย ลาบซี้น
สบายดีเด้อ สบายดี ซี้นหยัง ซี้นหมูบ่
หมู
อ๋อ ซี้นหมู แต่งงานผูกแขนมื้ออื่นเนาะ
ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
มื้อนี้เป็นมื้อซุมแก้วซุมเขยบ่
ซุมแก้วซุมเขยมื้อนี้
ซี้นหมูได้เนาะ
เอาซี้นหมู
งามเลยเนาะ ซี้นหมูกะ
มื้ออื่นก็ฆ่างัวพุ้นแหละ
มื้อนี้เป็นโตมื้ออื่นเนาะ
เป็นโต
เนาะพ่อพี่น้อง แม่ครัวกะมีแต่ผู้หญิงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มีแต่ผู้หญิง เขยยังไปเวียกเขา
เขยกับผู้ใด มื้ออื่นเช้าเนาะ เขยเนาะ มื้ออื่นเช้าก็เขยมา
เป็นตัวน่ะสัตว์ใหญ่
แม่น เป็นพวกสัตว์ใหญ่น่ะเนาะ
เป็นพวกสัตว์ใหญ่น่ะ
แต่ถ้าแต่ซอยเนาะผู้หญิงกะ
ซอย
ซี้นหมูงามเนาะพี่น้อง จักโลเด้เนาะ
4 โล
4 โล โอ้ หลายแสนแต่ได้ 4 โลนี่กะเนาะ ซอยพ่อพี่น้องเอ้ย ไปกะเกียมมื้อแลงเนาะ เพิ่นซุมแก้วซุมเขยพ่อพี่น้องเอ้ย ยอพาข้าวพานำสู่เพิ่นกินมื้อแลงเนาะ โอ้ ทางนี้ก็นึ่งข้าวหวดบักใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ย หาสิอายเนาะ โดยสบายดี หาสิอายเนาะเนาะ หาสิได้จักหวดได้นี่ จักขวดได้ ขวดเดียว ก็ได้ขวดเดียวเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตอนแรกนี่สิบ่ไล่หนึ่งลายเนาะพ่อพี่น้อง มื้ออื่นเช้าพุ้นแหละ มื้ออื่นเช้าเนาะ หลายแขกคนพี่น้องมาเนาะ ผูกต่อแขน ได้หนึ่งประมาณสองหวดสามหวดพุ้นแหละเนาะ หนึ่งข้าวพ่อพี่น้องเอ้ย พี่น้องยังมาซอยกัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยกันเนาะ ทางพุ้นกะซอยซี้นหมูเนาะ ไว้ลาบบ่แลง โอ้ ทางนี้กะคั่วไก่เนาะ ยังไก่ขอนบ่นี่นะ ฮะ
สบายดี
โดยสบายดี โอ้ คั่วเองเนาะ แต่เก่าผู้ชายได้อนี่เนาะ ผู้หญิงก็คั่วได้กันเนาะ แนวจักเด้ ไก่ขอนงาม พอดีงามเนาะ ไก่ขอนกะ สองโตติ แล้วก็ให้ยังหมอสูตรเพิ่นพร้อมบ่เนี่ย <laughs> ไก่
บ่แม่น ไก่ขวัญกับไก่มิ่นหับไผ่มาขึ้นเฮือน
อ๋อเอาไฟมาเฮือนบ่
มาผูกแขนกับไผ่มาฉุมมา
เออเฮ่ มาขึ้นเหยียบเพื่อนยาเนาะบ่ได้กะเนาะ
เออไผ่มาฉุมมาไง
โอ้สมบัติคุณครัวเป็นพ่อพี่น้องเลย ไก่เองว่าคือชื่อนี่
จักนะเขาชื่อว่าคือ เขาเอามาแต่ หอยทองพอ
ผู้ครัวเป็นได้ผู้คนนี่ไก่คอนนี่บ่ได้เป็นได้ผู้คนนี่เนาะ
เออ
ตับใส่พุงออกเบิดก็มีได้
เออ
อันนี้ก็เอาไว้เนาะพวกอันนั้นเนาะใส่กับหยังไตตับมันบ่
เออ
โอ้พ่อพี่น้องเอ้ย ทางสะดวกกับครัวบ่เป็นดอกเนาะ
จ้าจะดู
<laughs> ไก่โอ้ทางนี้ก็ครัวเรียบร้อย แล้วได้ตุนเนาะ
อืมได้ได้
จะไว้เครื่องในมันเป็นตับเอาไว้เนาะ
อืม อืม
โอ้ขาวสวยอยู่เนาะ ตัวใหญ่ตัวน้อย โอ้จงเพิ่นครัวเป็นนี่ดอก กะเกียมไว้เนาะจัดเตรียมไว้แต่มื้อนี้พอพี่น้องเลย โอ้เตอ ทางคนกันหนึ่งข้าวอายทวนยามแลง ทางพี่กะซอยซีน โอ้หม้ออย่างนี้เขาอายตรวจอยู่นี่ไขเบิ่งก่อน อ๋อต้มข้าวต้มไว้ใส่ผักขอนมื้ออื่นเดี๋ยวนี้เนาะ ให้น้องเลย
โตลงเป็นผ่านแค่เป็นยังเขาก็ลายเลยเนาะ
โอ้ ซอยซีนพวกอยู่เนาะ
เปลี่ยนอันนั้นนี่ เปลี่ยนนะพัดลมก็ได้บ่
มอนก็ได้พัดลมมันก็มามีดก็ได้มอนก็ได้มอนมันให้อีกี้มันให้
มื้ออื่นก็สิเป็นพวกแก้วเคยพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ก็
อันมอนมันให้อันเช้าหน่อยกันว้าว
เฮ็ดกินยามแลงก็ผู้หญิงก็เนาะพวกเป็นซี้นหมูเพราะว่าคันขางัวอย่างเบิ่นก็พวก
เอาหมาตัวนี้มันใหญ่ว่าหมากี้กับมึงจะตุ้ยเด้
ผู้หญิงหยังก็สิ ครัวบ่ได้เนาะพี่น้องมีแต่ถ้ารอซอยซี้นหรือว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแกงหยังหั้นแหละเนาะพี่น้อง งานดองเนาะ
ยังบ่ชุกบ่
โอ้ทางลานสะดวงก็พากันมาลิ้นโต๊ะลิ้นตังอยู่บนฮักของเพิ่นเด้อ แต่พากันเฮ็ดหยังนี่ลิ้นมักกะบี้บ่นี่ ลิ้นซุ่มบ่ โดยแหละ เอ้าเว้ย <laughs> มันลมทับได้ลงห้ำลงหอมลงมันเพของเพิ่นได้ฮะ ว่า โดยมันบ่แม่นแม่นโต๊ะ ตาลใช้ น้องพ่อพี่น้องเลย จัดงานรองเนาะก็มีโต๊ะมีตังไว้ให้แขกคนมาบ่อื่นเนาะ ต้อนรับเวลากินข้าวกินน้ำเนาะผู้ใดผู้ละคนก็มาผูกก็กินข้าวแล้วก็เมื่อเนาะผู้คนก็ผูกแขนแล้วก็ แต่งเป็นธงหิ้วเป็นธงเมื่อพ่อพี่น้องเลย ผู้ใดสิผูก ผูกแล้วก็นั่งกินอยู่พี่ก็ได้เนาะหรือว่าบ่กินก็เอาเมื่อกินเฮือนพ่อพี่น้องเลย สาวอัดคลิปลูกแหละ เฮ็ดหยังโตนะ พากันมายังมื้อนี่ฮะตกเลย
นั่งไง
ใช่
ไม่มีคนมานั่งเลย
ใช่ไม่มีคนมานั่งอ๋อบ่ไทยอีกอันนี้
พี่น้องพี่น้อง
มันตกแล้วเด้อ
พี่น้องอยู่
ยังจะเอาเพิ่นเมื่อบ่ ดีนะหมูนะหมูหลายใช่ไหมเนี่ยมึงโต๊ะร่มทับเด้อ
แต่
ไอ้ต้าป้าดูไอ้ต้าเอ้ย ป้าไม่น่ะถึกหมูได้ฮะ ถึกหมูเด้อ
นี่คืออะไรวะนี่
บ้าไผสิตีซา
มีชี
สีหยังไผจักว่าสีหยังจักบ่
สีผ้า
สีผ้า เจ้าซื้อหยังเจ้าน่ะ
สียัง
เจ้าน่ะซื้อหยังบอกป้าลุงเนาะ
ซื้อบันทา
เจ้าน่ะซื้อบันทา
อันนี้เลยซื้อบันทา
เออเอ้ยบันทามาเจ้าเลยสะ
ซื้อไอ้กุน
เอ้ยกุล น้องวันทาน้องกุลอันนี้เจ้าได้สะ ซื้อหยังจักบ่ชื่อตัวเองนะ โอ้เนาะ
ชื่อว่ากีตาร์
ชื่อกีตาร์น้องกีตาร์ ผู้ทางพุ่นก็เปิดตู้เซลเนาะพี่น้องโอ้ยเนาะ ครบงานแหละเพราะว่ามีงานดองใกล้กันสองงานเนาะพ่อพี่น้องเลย เฮือนนั่นก็เพิ่นก็สิครบงานเนาะก็อีงตามแต่ว่าผู้สิครบสิงานผู้มีงบให้พี่น้องเลย ไปขึ้นเด้อตกเด้อเด้อตกเด้อ ใช่หามายังน่ะ
แม่เสียดาย
เออแหลดนะ ไปว่าไปอะไรงัวไปบ่
เตียงตัวนี้ไปต่อกับตัวนั้น
ฮะ เอาไป
เอาเตียงกลาง
แต่
มาเลย
ตีงัวเลยโอ้ยายมันชนบ่
ไม่ได้สิ
ย่านแต่ตีแล้ว โอ้ใช่อ้ายเจ้าได้ไปหาอ้ายไป โอ้ยอ้ายนี่เนาะป้าพากันขึ้นยังอะไม่เสียบได้ฮะ ไม่ทางใส่โปดลงมาลงมา โอ้ลานสะดวงคุณเนาะผู้โคกกับคนขี้ดื้อมึงนี่มีแต่แก้วมักศิลามาแต่ใส่ มักเสียบเลยนี่ ไปไปพาน้องไปดินผู้ไปไป ท่านั้นก็พักลาบปกๆอยู่นะพี่น้องเลย ลาบสิ้นหมูเนาะ สะดวงก็ นำลูกนำหลานเอาหลานเนาะพี่น้องเลย ก็ให้ทั้งเอ้ยสะดวงช่วยเนาะสะดวงก็สิเอาหลานอย่าสู้กันลูกสู้กัน บ่เฮ็ดได้แบบน่ะเฮ้ยตกได้ ไอ้โต้เจ้าลือเด้อไอ้โต้เด้อ
เอ๊ะนู่นน่ะ
เอออย่าหลอกกันนะน้องนะ เดี๋ยวตั้งกันหนีบมือเลยฮะ โอ้เนาะมีดบ่เข้าได้นี่เนาะ <laughs> โอ้ยเป็นปกๆเลยพี่น้องเลย มีดบ่เข้าเป็นขี้เคียงบ่ได้นะ งามสวยอยู่เนาะ ยินจนฮอดผู้ได้เนาะพระเจ้าพักอย่างเด้ผู้ใดเขาบ่จักนี่เนาะ โอ้ทางเมตู้มากะ บ่ได้ผลบ่ มันบ่เข้าเนาะบ่ได้กะมันเบิดคมมันเลย โอ้ยน้องสิ้นหมูน้องงามสวยอยู่ โอ้คือสินั่นคุ้ยซ้ำเนาะตรงนี้เดียวนะ
แดงกล่องนี่นะ
ไปมาจนไปชมลูก
แกจะกัน
ว่าอยู่
เออผู้มุนกับมุน
หมูมีแต่
เออซอยได้ก็มาพักบ่เนี่ย เฮาลาบเอาเนาะ คือว่าได้มันใหญ่ก็ บ่มันบ่มากเนาะเฮาซอยน้อยๆก็มากผักน้อย
เคยตายแล้วห้ามบ่ได้
ตั้งโตเตัวเฮ็ดเวียกเนาะ
ใจแซวอยู่พี่น้องเลย แม่ครัวมื้อนี้เนาะปกปกปกอยู่ ผ้ามีดไผมีดมัน สิเป็นขี้เคียงบ่ล่ะฮะ <laughs> มีดบ่เข้าตัวนี้คือสิเข้าแท้ตรงนี้ ไงชื่อจักบ่นี่ โอ้ยคือกันเบิดติ น่ะเบิ่งคือสิเข้าซ้ำ โอ้ ทางเพกอะนกร้านกระดิ่งแซวแซวอยู่พี่น้องเลย ตามภาษาเด็กน้อยเนาะมึงเสื้อเกี่ยวกันเด้อ นั่นนั่น น้องล่มเนี่ยพระสิดึงกันแบบสั้นเกี่ยวกันนี่นี่นี่ล่มจังเลยล่มไหมนี่พูนพูนพูน <laughs> น่ะพระน้องหนีบเจียหอมไป
เพื่อนคือเองนี่มันขึ้นจะเกลือแน่มันเนาะ ไอ้ขยะแบบเดียวนั่นเลยนะ
พักบืนนี่ยังลายกูนี่บืนนี่ เป็นซีดงัวเป็นนั่นได้เนาะ ไปจักกระดูกกระดิกเอ้ยเป็นโตเนาะผู้โตใหญ่เนาะพ่อพี่น้องผู้ข้างหลังผู้เนาะ ทึกตัวว่าไง ตอนแรกกะสิเอาลาบหมูยัง
เคยชื่อ
อ๋อเอาลาบหมูให้กินก็ถ่าเนาะสามได้กินลาบงัวบ่อื่น ลานแผดชาลวงกันเนาะพ่อพี่น้องว้ายบายยังอะทิมทิม อ้ายกระดูกผีอะเนี่ย
ตีนผี
ตีนผีกระดูกงัวลูกละ
กระดูกงัวบ่
พากันมาขึ้นยังไม่นะพูดไปบัดมันอีกเนาะ บ่บัดบ่บัดไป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 ดิน้ำมูไป
มันสิแตกบ่
แม่มันสิแตก หลาหลาเนี่ยงัวเทิกบืนนะเพิ่นสิไว้อัน ขาบืนเนี่ยเบิ่งนี่น่ะ ไปไปไป เทิกเป็นไงเนาะพ่อพี่น้อง มีแต่พี่น้องมาซอยกันเนาะกะเพิ่นแฝะเพิ่นยิงเนี่ยมาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้อยู่กบให้อยู่กินเนาะ มื้ออื่นเช้ากะสะดวกก็สิได้มาซอยเพิ่นเนาะกะสิลุกประมาณ บ่ายโมงพ่อพี่น้องเอ้ยมาหนึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำเพิ่นเนี่ยเพราะว่า6 โมงเช้า ก็สิพี่น้องทางนั้นใกล้เคียงเคียงบ้านก็มาผูกต่อแขนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ผูกแขนเนาะทางภายเจ้าชายเนาะพ่อพี่น้อง เจ้าสาวก็อยู่บ้านโคกน้อยเนาะก็ใกล้กันเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ยภาคขวยเนาะบ้านเจ้าสาวกันเนาะ บ้านเจ้าสาวก็อยู่บ้านโคกน้อยหรือว่าบ้านโคกบายเลยเนาะทางบ้านสะดวกกับบ้านโคกใหญ่เดี๋ยวพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวก็เห็นกันอยู่เนาะพ่อพี่น้อง โดยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะดวกก็สิได้ ลำลาจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วเนาะถ้าสะดวกว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ โดยนามระวังปักเด้อถ้าสะดวกว่าผิดพลาดใดขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปนี้สะดวกก็จะได้ลำลาไปแล้วเนาะก็อื่นก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวกเด้อเนาะ และก็บ่ข้ามโฆษณาสะดวกก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะโดยอะ สิลำลาจากไปแล้วเนาะและไปพบพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีเด้อเนาะ